สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันศุกร์ที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2556 กับคุณกิติพันธ์ นาคมงคล และดิฉันพาฝันปิ่นทองค่ะ
ข่าวแรกในวันนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับก็ได้ติดตามแล้วก็ประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้ติดตามการปฏิบัติงานของเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 225 เขตพื้นที่ นายชินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวถึงการประเมินเขตพื้นที่การศึกษาว่าสำนักติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ติดตามการปฏิบัติงานของเขตพื้นที่การศึกษา 225 เขตพื้นที่แบ่งเป็นเขตพื้นที่ประถมศึกษา 183 เขตและเขตมัธยมศึกษา 42 เขตครอบคลุมส่วนของกลยุทธ์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.รวมถึงการประเมินตามมาตรฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและนโยบายของรัฐบาลซึ่งการติดตามผลในครั้งนี้ได้ใช้ระบบการติดตามแบบอิเล็กทรอนิกส์และลงพื้นที่ประเมินเชิงประจักษ์ สำหรับผลการประเมินหลักๆก็คือเรื่องของกลยุทธ์การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาซึ่งผลการประเมินนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าที่ควรแสดงให้เห็นว่าสพฐ.ต้องมีการสร้างความเข้มแข็งให้เขตพื้นที่ในเรื่องของความสามารถในการพัฒนางานด้านวิชาการส่วนเกณฑ์ในการประเมินคุณภาพมาตรฐานวิชาการนั้นมี 5 ประเด็นก็คือ 1. เน้นความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย 2. นักเรียนในช่วงชั้นที่ 1 ต้องอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น 3. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้ง 5 กลุ่มสาระต้องเพิ่มขึ้น 4. นักเรียน75%ต้องมีความสามารถด้านคิดวิเคราะห์สังเคราะห์และ 5 ครับนักเรียนต้องมีทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศจากเกณฑ์ดังกล่าวนี้มีเขตพื้นที่ที่ได้คะแนนสูงสุดติดอยู่ใน 10 อันดับต้นๆก็คืออยู่ 16 เขตพื้นที่ครับ
ผลการประเมิน การดำเนินการตามกลยุทธ์ของสพฐ.นะครับหลักๆนะครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่อง กลยุทธ์เกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ถือว่า เป็นเรื่องที่เขตพื้นที่ นะครับทุกเขตเนี่ยให้ความสำคัญกับการที่จะขับเคลื่อนเกี่ยวกับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา นะครับเพียงแต่ว่าผล การประเมินที่ออกมานั้นก็ยัง ไม่อยู่ในระดับที่น่าพอใจมากนัก นะครับก็แสดงว่า จะต้องมี การ สร้างความเข้มแข็งให้กับเขตพื้นที่ เกี่ยวกับ ความ สามารถในการพัฒนางานทางด้านวิชาการ นะครับซึ่ง เกณฑ์ในการประเมินเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพมาตรฐานนั้น มองเป็น5ประเด็น นะครับย่อยก็คือ เน้นในเรื่องความสำเร็จในการที่จะจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย อย่างมีคุณภาพนะครับ ที่90% ขึ้นไป นะครับเกณฑ์ที่2ก็คือว่านักเรียนในช่วงชั้นที่1เนี่ย ต้องอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็นเนี่ย 100% นะอันนี้ได้ตั้งเป้าไว้อย่างนั้นนะครับ อันที่3คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทั้ง5กลุ่มสาระหลัก นะครับเพิ่มขึ้น5% นะครับ เกณฑ์ตัวที่4ก็คือ นักเรียน75%นะครับมีความสามารถทางด้านการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ นะครับมีวิจารณญาณนะครับ มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ตัวที่5ก็คือนักเรียนมีทักษะทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ นะครับ จากข้อมูล ที่ได้กำหนดไว้ นะครับในเชิงกลยุทธ์ ของสพฐ.นะฮะก็ปรากฏว่ามี เขตพื้นที่นะฮะที่อยู่ใน คะแนน สูงที่สุดเนี่ยนะครับ ใน10อันดับแรกเนี่ยจำนวน16เขตพื้นที่ด้วยกันสพฐ.จะ ได้ ให้เขตพื้นที่เหล่านี้เนี่ยได้มา ถอดประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการตามกลยุทธ์ต่างๆจนประสบความสำเร็จนะครับ
ปัญหาการยกพวกตีกันของนักเรียนอาชีวะยังคงเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะ ที่หลายฝ่ายพยายามหาทางแก้ แต่สุดท้ายปัญหานี้ก็ไม่ได้รับการแก้ไขทำให้เกิดการตั้งคำถามที่ว่าเมื่อไหร่ปัญหาการยกพวกตีกันของนักเรียนอาชีวะจะหมดไปจากสังคมไทย และจะต้องแก้กันที่จุดไหน ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษจากคุณออนอุมาทินทวีกันค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นพวกอาวุธก็เป็นจะมีมีดพวกระเบิดพวกปืนบ้างอย่างเงี้ยครับ วิธีการที่ไปก็เป็นแบบว่า เราจะนัดกับพวกเราแล้วก็ไปตีกับเขามั่งอย่างนี้ไม่ก็พวกเราโดนมาก่อนแล้วก็ไปเอาคืนให้พวกอย่างเงี้ยครับ ก็เคยโดนอยู่รอบหนึ่งครับตอนปีหนึ่ง โดนฟันเข้าหัวเส้นเลือดใหญ่ อ้าปากไม่ได้อยู่อาทิตย์หนึ่ง หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับเหมือนแบบว่า โดนทำแล้วแบบว่าต้องเอาคืนอย่างเงี้ยครับ ไม่ยอม
ก็แบบด้วยความแบบรักเพื่อนครับรักสถาบันเงี้ยครับตามเพื่อนครับ ก็เลยต้องออกไปตีกันแล้วมีความเชื่อผิดๆอย่างเงี้ยครับ แบบศักดิ์ศรีที่แบบ เราใช้ศักดิ์ศรีแบบไปในทางที่ผิดครับคิดว่า ถูกหยามไม่ได้อะไรอย่างงี้ไม่ได้ครับถอยไม่ได้
นี่คือเสียงบอกเล่าของเหล่านักเรียนอาชีวศึกษากับปรากฏการณ์ยกพวกตีกัน ซึ่งล้วนมาจากคำว่าศักดิ์ศรี รักเพื่อนพ้องพี่น้องร่วมสถาบัน บางก็ทำตามกระแส และไม่ต้องการให้ใครมาดูหมิ่นหยามเหยียด นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นว่าปัญหาอาชีวะยกพวกตีกัน ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นปัญหาสังคมที่ยากจะหาทางแก้ด้วยเหตุนี้เองทางศูนย์ฝึกเด็กและเยาวชนบ้านกาญจนาภิเษกจังหวัดนครปฐมและภาคีเครือข่าย จึงเดินหน้าจัดกิจกรรมค่าย เราระนายอาชีวะอย่างดีนำเด็กกลุ่มเสี่ยงจากบ้านกาญจนาภิเษกกว่า 130 คน มาร่วมเข้าค่ายกับนักเรียนที่ยังมีพฤติกรรมยกพวกตีกัน จากอาชีวะ 3 แห่ง ได้แก่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ วิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการชำนิ และวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพ เพื่อใช้ต้นทุนความผิดพลาดของน้องๆบ้านกาญจนาภิเษกมาเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเด็กอาชีวะ ในการหลุดพ้นจากวงจรแห่งความขัดแย้ง ที่นำสู่การยกพวกตีกัน
จริงๆแล้วเราก็ เป็นห่วงเนาะที่เด็กอาชีวะเนี่ยนะคะเขาต้องเข้าสู่วงจรแห่งความขัดแย้งนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือการเป็นจำเลยของสังคมมันเท่ากับการมีอัตลักษณ์นะคะของการที่เป็นเด็กที่อาจจะมีพื้นที่ในสังคมที่น้อยเนาะแล้วเราก็มีความเชื่อด้วยว่าแท้ที่จริงตัวเขาคงไม่ได้เลวร้ายอะไรใช่ไหมคะแต่การกระบวนการที่มันส่งต่อมาหรือที่เราเรียกกันว่ามรดกบาปเนี่ยนะคะที่มันส่งมาถึงเขาเนี่ยมัน ก็มีส่วนอย่างมากงั้นเมื่อเรามีโอกาสเนาะที่ได้รับการร้องขอจากหลายๆฝ่ายว่าทำอย่างไรถึงจะใช้ต้นทุนที่ผิดพลาดของเด็กบ้านกาญจนาภิเษกซึ่งผ่านการบ่มไปในระยะหนึ่งจนมันแปรรูปเป็นวัคซีนได้เนี่ยนะคะฉีดกลับไปให้กับเพื่อนๆที่อาจจะยังอ่อนแออยู่ มันมีประจักษ์พยานอยู่ในบ้านหลังนี้เยอะนะคะเรามีเด็กอาชีวะซึ่งก่อคดีมาอยู่กับเราประมาณสัก20กว่าคนจาก12โรงเรียนซึ่งบางโรงเรียนเป็นคู่ขัดแย้งอย่างรุนแรงมาก่อนแต่เราพบว่าเมื่อเขามาอยู่ที่นี่นะคะเขาก็เบิกบานเขาก็งดงามเขาก็ดูดีนะคะแล้วความคิดที่ผิดพลาดของเขามันก็สามารถเอาออกไปได้แล้วก็เกิดความคิดใหม่ที่มีพลังกว่าซึ่งเราก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้มีเฉพาะเด็กที่มาอยู่กับเรามันคงมีอยู่ในเด็กวัยรุ่นทุกๆคนที่เราเรียกกันว่า พลังด้านดีของเขาใช่ไหมคะดังนั้นแทนที่เราจะรอให้เขาไปก่อคดีไปฆ่ากันแล้วก็ถูกจับแล้วก็ถูกส่งมาอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยป้าว่ามันช้าไปใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเราพอมีประสบการณ์อยู่ชุดหนึ่งแล้วนะคะมีบทเรียนของเราอยู่แล้วทำอย่างไรเราถึงจะใช้ สิ่งที่เรามีเนี่ยนะคะกลับไปเฝ้าระวังแล้วก็ปกป้องพวกเขาตั้งแต่ต้นทาง
รุ่นพี่จากบ้านกาญจนาภิเษกอย่างพงธรศรีวงศ์มั่นใจว่ากิจกรรมครั้งนี้จะช่วยให้น้องๆอาชีวะเปลี่ยนความคิดและยังช่วยป้องกันการเกิดปัญหาซ้ำซากจึงตัดสินใจเข้าร่วมพร้อมทั้งยินดีที่จะถ่ายทอดความผิดพลาดของตน
ก็ที่พวกผม มาทำเนี่ยกิจกรรมวันนี้ครับก็ แบบอยากไม่ให้ ไม่อยากให้น้องๆมาก้าวพลาดแบบพวกผมอะครับ ก็แบบ เหมือนว่าเราช่วยป้องกันไปก่อนครับว่า จะได้ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆอย่างเงี้ยครับ
วันนี้เป็นความสำเร็จอีกขั้นของกิจกรรมค่ายหลังจากที่น้องๆได้ร่วมคิดร่วมถอดบทเรียนและวางแนวทางแก้ปัญหาร่วมกันในที่สุดก็สามารถเปลี่ยนความหมายของคำว่าศักดิ์ศรีในมุมมองของพวกเขาไปในอีกทางหนึ่งซึ่งตรงข้ามกับในอดีต
จริงๆเราไม่ได้อยู่ๆเปิดคำว่าศักดิ์ศรีแบบรัฐธรรมนูญให้เขาดูเนาะเราให้เขาดูหนังเรื่องหนึ่งยาวความยาวครึ่งชั่วโมงเป็นเรื่องของเด็กอาชีวะคนหนึ่งซึ่งไปฆ่าคนแล้วนะคะแล้วก็มาติดอยู่ในสถานควบคุมแล้วเราเอาเรื่องของเขามาทำเป็นหนัง ซึ่งในหนังเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงเสียงจริงเลยนะคะแล้วก็บางตอนในหนังมันถูกพูดชัดซึ่งเจ้าตัวเขาเอาจากคำพูดจริงของเขามาเลยนะคะตอนเราทำรีเสิร์ชเขาพูดว่า ศักดิ์ศรีหน้าตาเป็นอย่างไรผมไม่รู้แต่มันทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนไป เขาพูดด้วยความรู้สึกที่หดหู่แล้วก็เศร้าหมองพอหนังจบเราก็ให้เขาหยิบคำนี้นะคะมาคุยต่อว่าแล้วศักดิ์ศรีของเขามันเป็นยังไงปรากฏว่าศักดิ์ศรีของเขามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เขาเคยคิดทั้งหมดเลยไม่ใช่เรื่องของเสื้อช็อปไม่ใช่เป็นเรื่องของการได้ไปตีคนอื่นไม่ใช่เป็นเรื่องที่การที่เรา ไปทำให้เขาเจ็บแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา power ขนาดยิ่งใหญ่มากไม่มีเลยแต่เป็นเรื่องของ เราทำอย่างไรไม่ให้พ่อแม่เราถูกด่าว่าเลี้ยงลูกเป็นคนเกเรผมว่าแค่นี้เราก็มีศักดิ์ศรีแล้วหรือทำอย่างไรที่จะให้เราเนี่ยนะคะจบไปแล้วมีงานทำเลี้ยงพ่อแม่ได้แค่นี้ผมก็ว่าเราก็มีศักดิ์ศรีแล้วคือมันกลายเป็นคนละเรื่องไปเลยกับที่เขาคิดเมื่อเราย้อนถามว่าเอาแล้วเมื่อก่อนที่เขาคิดแบบนั้นเพราะอะไรเขาก็ขำๆกันเนาะเขาบอกไร้สาระ ซึ่งคำพูดทั้งหมดนี้เป็นของเขาเองไม่ใช่ของเรา
ครับก็ ที่นี่ก็จะมีให้เราวิเคราะห์ข่าวใช่ไหมครับเราก็จะได้เห็นผลเสียของข่าวต่างๆนะครับ เราจะได้รู้ว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้ถูกกระทำบ้างเนี่ยเราจะมีความรู้สึกยังไงครับ ผมว่าความคิดผมมันเปลี่ยนไปแล้วครับ คือยอมถอยดีกว่าครับดีกว่าต้องมามีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยครับ
เมื่อถามถึงการแก้ปัญหาให้ตรงจุดมีหลายมุมมองที่สะท้อนผ่านมาอย่างนายอนุวัฒน์ศรีโบราณอดีตนักเรียนอาชีวะที่ถูกยิงจากเหตุความขัดแย้งการยกพวกตีกันของนักเรียนต่างสถาบันจนกลายเป็นผู้พิการเน้นย้ำว่าการแก้ปัญหาเรื่องนี้ต้องเริ่มที่การปรับเปลี่ยนวิธีคิดและทัศนคติของตัวน้องๆอาชีวศึกษาก่อน
อยากจะพาพี่เอกไป เจอ
ถ้า ผู้ใหญ่อะคงจะ เขาเรียกอะไรครับทำอะไรได้ไม่มาก เท่ากับตัวเด็กเอง ครับ มันอยู่ที่ถ้าในมุมของผมนะมันอยู่ที่ความคิดของเด็กเองที่มากที่สุด ไม่ใช่ว่าจะอยู่ว่าผู้ใหญ่ไม่ดูแล ผู้ใหญ่ ไม่มีสื่อดีๆให้เด็ก เราจะไปโทษแต่ผู้ใหญ่ไม่ได้ต้องโทษตัวเองก่อน ครับ ต้องให้น้องๆคิดเองให้ได้ ครับ
ด้านนางทิชา ณ นครเห็นว่าการแก้ปัญหายังขาดความต่อเนื่องและผู้ใหญ่ในสังคมยังไม่มีกระบวนการที่ดีที่สำคัญไม่มีความเพียรพยายามเท่าที่ควรส่วนนักเรียนอาชีวะเชื่อว่าทุกภาคส่วนต้องช่วยกันทั้งบ้านโรงเรียนตำรวจและตัวเด็กเองพร้อมทั้งมั่นใจว่ากิจกรรมค่ายเราระนายอาชีวะอย่างดีมีส่วนอย่างมากที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาที่ตรงจุด
จริงๆป้ามีความรู้สึกว่ามันก็เป็นที่ชัดเจนนะว่าเด็กๆไม่ได้ชั่วร้าย แต่เราไม่มีกระบวนการที่เหมาะสมที่ดีพอนะคะที่จะดึงด้านดีของเขาออกมา ป้าว่าผู้ใหญ่ไม่มีความเพียรพยายามที่มากพอในการแก้ปัญหาเด็กๆแล้วที่ทำไปแล้วก็ไม่เคยทบทวนว่ามันถูกผิดตรงไหนแล้วอะไรบ้างที่เราไม่ควรจะทำและอะไรบ้างที่เราควรจะทำต่อเพราะว่า ประสบการณ์ของป้าเนาะครั้งนี้ป้าพบว่าผู้ใหญ่ความเพียรไม่มากพอ
ก็เนี่ยแหละครับอย่างที่บ้านกาญจนาทำอยู่เนี่ยแหละครับผมว่าถ้าเกิดทำต่อไปเรื่อยๆก็น่าจะลดปัญหาการตีได้ครับ ครับผม ครับใช่ครับก็มองให้เห็นว่า ผลเสียที่จะตีกันเนี่ย เอาอย่างประสบการณ์ผมเนี่ยไปแชร์ให้น้องๆเห็นนะครับ ว่ามันไม่มีข้อดีครับถ้า เรายังตีกันอยู่ ครับผม
ปัญหาการตีกันนะครับ ก็ถ้าเกิดจะให้ทำจริงๆมันก็ เป็นเรื่องยากครับมันก็เป็นเรื่องใหญ่เลยครับ มันก็ ถ้าเกิดจะให้เลิกตีกันมันก็ อยู่กับทุกคนหลายๆฝ่ายครับ ทั้งโรงเรียนทั้งตำรวจแล้วก็ทั้งพวกระบบของตัวนักเรียนพวกเราเอง
สุดท้ายปลายทางของการแก้ปัญหาอาชีวะยกพวกตีกันยังคงต้องอาศัยการผนึกกำลังกันของทุกคนในสังคมและขาดเสียไม่ได้คือการปรับเปลี่ยนทัศนคติวิธีคิดและสำนึกรับผิดชอบของนักเรียนอาชีวะซึ่งเหยื่อในเหตุการณ์ยกพวกตีกันและนักเรียนที่ยังคงมีพฤติกรรมดังกล่าวได้ฝากข้อคิดไปถึงน้องๆนักเรียนอาชีวศึกษาที่ยังอยู่ในวังวนนี้
อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าเราตีกันเราไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ได้เต็มที่ก็ได้ใจเพื่อน ความเก๋าความเท่ในกลุ่มของเพื่อนแต่อนาคตเราไม่ใช่ว่าอยู่แค่ ตีรันฟันแทงกันแค่วันนี้ อนาคตเราต้องทำงานต้องมี เลี้ยงชีพ ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวเองครับ เราเอามุมดีๆ ของ เทคโน ไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรือว่าการเรียนหรือว่า ในสาขาวิชาชีพที่เราเรียนอยู่เอามาอวดกันดีกว่า ไอ้การตีรันฟันแทงกันไม่ต้องมาเอามาอวดกันก็ได้ฮะนั่นมันไม่มีประโยชน์ ครับ
ก็ อยากให้คิดไว้มั่งครับ ใจเขาใจเราเราก็ เผาๆลงหน่อย ลูกผู้ชายก็สู้กันแค่แพ้ชนะ มันไม่เอาถึงตายหรอกครับ
ไพโรจน์ฟุ้งเฟื่องถ่ายภาพอนุมาถิ่นทวี รายงาน
จุดเปลี่ยนชีวิตของฉัน นั่นคือโอกาสที่เธอให้กันและกัน ให้ฉันได้รู้ค่า ทุกอย่าง
สำหรับค่ายอย่างดีในครั้งนี้นะคะ เป็นการผนึกกำลังระหว่างบ้านกัญจนาภิเษกคณะทำงานสนับสนุนการศึกษาองคมนตรี กลุ่มเครือข่ายรณรงค์ละครดีดีคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และสำนักงานสนับสนุนสุขภาวะเด็กเยาวชนและครอบครัว และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ค่ะ
ครับมาต่อกันที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็ได้ร่วมกับ Liverpool John Moores University ประเทศอังกฤษครับได้เปิดหลักสูตรปริญญาเอกนะครับหลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬาครับเป็นหลักสูตรแรกของประเทศไทย ศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะนาวิน อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล พร้อมด้วย Professor ไนเจล เวเทริล Vice Chancellor of Liverpool John Moores University ประเทศอังกฤษ ลงนามความร่วมมือในหลักสูตร Doctorate Dual Degree in Sport Science ซึ่งเป็นหลักสูตรปริญญาเอก วิทยาศาสตร์การกีฬานานาชาติ โดยผู้ที่สำเร็จการศึกษาจะได้รับปริญญาเอก 2 ใบนะครับจากทั้ง 2 มหาวิทยาลัย ซึ่งก็ถือว่าเป็นหลักสูตรแรกของประเทศไทย ซึ่งก่อนหน้านี้ทางมหาวิทยาลัยมหิดลได้รับประกาศนียบัตรรับรองมาตรฐานจาก FIFA Medical Center of Excellence และเป็นสถาบันทางวิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งแรกของประเทศไทยเช่นเดียวกันกับประเทศอังกฤษ ศาสตราจารย์นายแพทย์อัดนานา คณบดีวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลกล่าวว่า ความร่วมมือของทั้งสองสถาบันการศึกษาในครั้งนี้ครับ นอกจากจะเป็นความแข็งแกร่งทางด้านวิชาการแล้ว หลักสูตรดังกล่าวจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาวงการกีฬาไปสู่ความเป็นเลิศในระดับนานาชาติ เพราะจะมีการแลกเปลี่ยนคณาจารย์ นักวิจัย นักศึกษาเพื่อทำงานวิจัยเชิงลึกในด้านต่างๆ อาทิความสมดุลอุณหภูมิกาย ชีวกลศาสตร์ เวชศาสตร์การกีฬาและสุขภาพเป็นต้นครับ
หลักสูตรนี้เนี่ยมันเป็นหลักสูตรแรกในประเทศไทยก็ได้นะครับที่นักศึกษาหรือนักเรียนที่ลงทะเบียนนั้นเนี่ยจะได้รับปริญญาเอกจากทั้งสองสถาบัน ก็คือจากสถาบันของมหาวิทยาลัยมหิดลกับ Liverpool John Moores University มันก็จะเป็นโอกาสดีที่ นักศึกษาจะได้ ประสบการณ์ในการทำวิจัยของปริญญาเอกนั้นทั้งในประเทศไทยแล้วก็ได้ไปทำเพิ่มเติมต่อที่สหราชอาณาจักร อันนั้น <coughs> ถือว่าเป็นความพิเศษของหลักสูตรนี้แล้วก็อันสำคัญสำหรับประเทศไทยก็คือว่ามันจะลดค่าใช้จ่ายในการที่นักศึกษาที่จะต้องไปศึกษาต่อต่างประเทศนั้นลงมาอย่างน้อยเกินครึ่งหนึ่งนะครับอันนั้นเป็นประโยชน์ที่เราจะได้นอกเหนือจากความร่วมมือในการวิจัยของนักศึกษาปริญญาเอกซึ่งต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญจากทั้งสองด้านจากทั้งฝั่งฝ่ายมหาวิทยาลัยมหิดลกับทาง Liverpool John Moores University ทำให้การ วิจัยนั้นเนี่ยมันจะไปลึกซึ้งแล้วก็ต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆครับ ใน MOU ที่เซ็นนั้นเนี่ยมันเป็นพูดถึงเรื่องของนักศึกษาที่ไปศึกษาต่อ ในส่วนของปริญญาเอกแต่ว่ามันมีนอกเหนือใน MOU ที่พูดกันก็คือการแลกเปลี่ยนระดับนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทกำลังพูดถึงเรื่องปริญญาโทเป็นอยู่ก่อนในขณะนี้นะครับขณะเดียวกันก็เป็นการแลกเปลี่ยนอาจารย์ แลกเปลี่ยนอาจารย์ของเขาให้มาปฏิบัติงานที่เรามาสอนนักศึกษาเราหรือมาทำวิจัยที่เราแล้วก็มีอาจารย์ของเราไปใช้เวลาอยู่ที่นั่นเพื่อทำวิจัยต่อเนื่องนะครับแล้วก็กลับมาพัฒนางานทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาของประเทศไทยต่อไปครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของผู้ที่จะเข้ามาเรียนนั้นเนี่ยจะต้องมีความสามารถทางภาษาอังกฤษในระดับที่ต้องถือว่าดีมากเพราะจะต้องไปทำวิจัยที่ Liverpool John Moores University นะครับแล้วงานวิจัยนั้นเนี่ยจะต้องเขียนออกมาเป็นภาษาอังกฤษ จะต้องมีการสอบโดยอาจารย์ทั้งสองฝ่าย เนี่ยนะครับซึ่งเป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นในแง่ของภาษานั้นเนี่ยนักศึกษาต้องเตรียมตัวเป็นพิเศษในระดับที่เรียกว่าดีถึงดีมากเพื่อจะไม่ได้มีปัญหาในการศึกษาวิจัยนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นอันที่เราเน้นเพราะฉะนั้นเมื่อนักศึกษาจบก็จะนอกจากได้องค์ความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อไปพัฒนาไม่ว่าจะไปเป็นอาจารย์หรือว่าจะไปพัฒนานักกีฬาระดับเป็นเลิศหรือนักกีฬาทั่วไปก็ตามนั้นภาษาก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาจะได้ติดตามมาครับ ของเราส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าหนักไปทางบริหารจัดการการกีฬามากกว่าจะเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์การกีฬา นะครับมหิดลเองนั้นเน้นเรื่องของ วิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นก็ถึงเป็นอันว่า หลักสูตรเนี่ยนอกจากได้รับความสนใจจากนักศึกษาของเราเองแล้วเนี่ยยังได้รับการสนใจจากนักศึกษาในทั่วเอเชีย โดยเฉพาะเอเชียอาคเนย์ ได้รับการติดต่อมาจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับเพราะว่าหลักสูตรปริญญาเอกที่เป็นนานาชาตินั้นในละแวกนี้นั้นอย่างเรียกว่าแทบจะไม่มี นั้นเราก็จะเป็นอันแรกๆ และยิ่งถ้าเรามีโอกาสไปศึกษาที่ Liverpool John Moores University ด้วยนั้นก็ยิ่งเป็นโอกาสพิเศษของนักศึกษานะครับนั้นผมแน่ใจว่ามันจะได้รับความสนใจ แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับทั้งในประเทศไทยกับทั้งนักศึกษาที่อยู่ในย่านเอเชียอาคเนย์นี้ หรือแม้กระทั่งในเอเชียอื่นๆด้วยครับ
สำหรับ Liverpool John Moores University ถือว่าเป็นที่รู้จักกันในแวดวงกีฬาของประเทศอังกฤษเป็นอย่างมากครับ เนื่องจากได้มีการทำงานร่วมกับสโมสรชั้นนำในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของประเทศอังกฤษ อย่างลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอเวอร์ตัน เป็นต้นครับ
We selected Mahidol University to partner with in this unique dual PhD because of the excellence that Mahidol has in sports science. It's also one of the strengths of Liverpool John Moores University. And I really do believe that to break new frontiers in understanding sports science and exercise science, it's appropriate to bring the best researchers from around the world together. And this will certainly take place between Liverpool John Moores University and Mahidol University. Well, at Liverpool John Moores University, our sports science school works with some of the top football clubs in Europe, including Liverpool Football Club, Everton, Manchester United. And I think what's important is that our researchers work with footballers and with football clubs to ensure that they can get their best out of their players, that they also can ensure the well-being of their players by understanding the body, understanding how the body works when it's put under significant pressure, when the body is literally pushed to frontiers in terms of sport. It's critically important so that players do not get injured, but I think even more than that, that football clubs need to look after their leading players to ensure their well-being. And by understanding the science of the body and exercise science pushed to the very limits, then we as a university and our researchers can support the top football teams in Europe.
สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะคะ และองค์กรศิลปะวัฒนธรรมอเมริกา Voices ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและอีกหลายภาคส่วน จัดโครงการ Yes Academy Thailand โครงการดนตรีเพื่อเยาวชน เชื่อมสัมพันธ์ 180 ปีไทยสหรัฐ ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกา สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ร่วมกับองค์กรศิลปะวัฒนธรรม American Voices จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โรงแรมเดอะสุโกศล บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน และผู้ร่วมสนับสนุน จัดกิจกรรมการอบรมดนตรีและการแสดงในโครงการ Yes Academy Thailand 2013 เพื่อเป็นการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ตลอดจนแสดงถึงมิตรภาพระหว่างไทยกับสหรัฐที่เชื่อมโยงกัน ผ่านศิลปะวัฒนธรรมทางดนตรีและการแสดงอันเป็นสากล จอห์น เฟอร์กูสัน ผู้อำนวยการ American Voices กล่าวว่า โครงการ Yes Academy ได้จัดขึ้นในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 แล้ว ซึ่งทุกปีจะผ่านมาก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากเยาวชน นักเรียนนักศึกษาและผู้ที่สนใจในศาสตร์และศิลป์ทางดนตรี การเต้นรำและการแสดงอันเป็นสากล และเนื่องจากโครงการนี้ไม่ได้เปิดกว้างแค่เยาวชนนักเรียนนักศึกษา แค่ในประเทศไทยเท่านั้น ยังต้อนรับเยาวชนจากประเทศต่างๆ ที่สนใจเข้าร่วม จึงทำให้เห็นว่าการร่วมมือร่วมใจการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของนักเรียน ถึงแม้ว่าจะมาจากต่างชาติต่างภาษากันก็ตาม สำหรับ Yes Academy Thailand 2013 เราได้เปิดหลักสูตรใหม่ขึ้นอีก 2 หลักสูตร คือการอำนวยเพลงและการประพันธ์เพลง เนื่องจากในปีที่ผ่านมามีนักเรียนที่สนใจในศาสตร์แขนงนี้เป็นจำนวนมาก โดยในปีนี้มีอาจารย์จากประเทศสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมการสอนกว่า 14 คน และมีนักเรียนนิสิตนักศึกษาเข้าร่วมโครงการกว่า 400 คน พร้อมทั้งได้เชิญสกอตต์พาร์คแมน ผู้นักอำนวยเพลงจากบอสตันและดรแพทริกคลาร์กผู้ประพันธ์เพลงจากมหาวิทยาลัยมิสซูรีโคลัมเบียมาร่วมสอนในครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีหลักสูตรอื่นๆ อาทิดุริยางค์เครื่องสาย chamber orchestra ดนตรีแจ๊ส Broadway musical ฮิปฮอปและเบรกแดนซ์และหลักสูตรการอบรมครูในสาขาต่างๆ ซึ่งแต่ละหลักสูตรก็ได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์จากสถาบันที่มีชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกาเช่นเคย ทั้งนี้ในอนาคตก็หวังว่าจะผลักดันโครงการ Yes Academy Thailand ให้เป็นโครงการในระดับอาเซียน โครงการ Yes Academy Thailand 2013 จะจัดการอบรมขึ้นเป็นเวลา 9 วัน ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 12 พฤษภาคม 2556 โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หลังสิ้นสุดการอบรมผู้เข้ารับการฝึกจะได้ร่วมแสดงในงานกาล่าคอนเสิร์ตที่เปิดให้สาธารณชนเข้าชม ซึ่งจะเป็นการแสดงไฮไลท์ของทุกโปรแกรม ในวันที่ 11 และ 12 พฤษภาคม 2556 ณ หอแสดงดนตรีอาคารศิลปะวัฒนธรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ปิดท้ายกันที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับได้ร่วมกับ ARIP ครับได้พัฒนาอีบุ๊กนะครับภายใต้โครงการพัฒนาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เพื่อการศึกษาเสริมสร้างธรรมาธิปไตยนะครับรวมถึงเป็นการเปิดตัวแอปพลิเคชันครับที่มีชื่อว่า RSU Book ครับซึ่งเป็นสื่อมัลติมีเดียที่สามารถโต้ตอบนะครับได้เพื่อประโยชน์ของเยาวชนและประชาชนทั่วไปครับ ดร.ชุนหพงษ์ไทยอุปถัมภ์ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยรังสิตกล่าวว่ามหาวิทยาลัยรังสิตได้ปรับปรุงหลักสูตรวิชาการเรียนเพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคมในปัจจุบันพร้อมทั้งนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนเพื่อให้นักศึกษาได้เข้าถึงข้อมูลมากที่สุดจึงเป็นที่มาในการเปิดโครงการพัฒนาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เพื่อการศึกษาและเสริมสร้างธรรมาธิปไตยภายใต้แอปพลิเคชัน RSU Book ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์โดยร่วมมือกับบริษัท ARIP จำกัดผู้นำสื่อทางด้านเทคโนโลยีระดับต้นๆของประเทศไทยโดยใช้ประสบการณ์จากการร่วมโครงการภาครัฐหลายโครงการที่สนับสนุนสื่อดิจิตอลอาทิการพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับ One Tablet Per Child E-Education Project และ Knowledge Based Society RSU Book นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศกับองค์กรที่เป็นสื่อผู้นำเทคโนโลยีโดยเป็นการรวบรวมหนังสือและข้อมูลประกอบการเรียนวิชาต่างๆของทุกคณะในมหาวิทยาลัยรังสิตไม่ว่าจะเป็นคณะแพทยศาสตร์คณะบัญชีคณะเศรษฐศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์คณะเทคโนโลยีสารสนเทศคณะนิเทศศาสตร์เป็นต้นครับและนอกจากนี้ e-book ยังได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปนะครับที่ต้องการค้นคว้าหาความรู้เข้ามาโหลดอ่านได้อีกด้วยอย่างเช่นหนังสือเรื่องธรรมาธิปไตย อาทิตย์อุไรรัตน์ ก้าวข้ามวิกฤตชาติและหนังสือรังสิตรังสิตเป็นต้นครับโดยในช่วงแรกสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน RSU Book ได้นะครับที่ App Store ของ iPad ครับส่วนเวอร์ชัน Android ก็สามารถดาวน์โหลดได้เช่นเดียวกันครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมทีมข่าว ETV ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ